ขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระมหาโพธิสัตว์กสิติคันติจังอ้วงผู้มีพระมหาปณิธาน หากตราบใดสันนรกยังไม่ว่างเปล่า ตราบนั้นจะไม่ขอบรรลุพุทธภูมิ พระหัตถ์ขวาถือคาถาเปิดประตูนรก พระหัตถ์ซ้ายถือแก้วจินดามณีประทานแสงสว่างท่ามกลางความมืด บัดนี้ศิษย์ขอบารมีพระโพธิสัตว์โปรดเมตตา ประกอบพิธีกรรมทำข้าวทิพย์น้ำทิพย์ให้แก่ศิษย์เพื่อโปรยให้แก่ผีสัมภเวสีต่างๆ ที่ไม่สามารถกินอาหารได้ตามปกติ บาปหนาที่ต้องอาญาเพื่อดับความหิวโหยกระหาย และดับแห่งพิษภัยนรกภูมิ องเชียนโมตีจังองกอสักซีจุงคิวโกคิวหลังเที่ยวโตจิงแซทุกลีโกให้ใจอิงก้วยอูโตเต็กกงเต็กโบเหลียงเจ้าฮกเทนแซโอมนโมตีจังองกอสักองเชียนโมตีจังองกอสักซีจุงคิวโกคิวหลังเที่ยวโตจิงแซทุกลีโกให้ใจอิงก้วยอูโตเต็กกงเต็กโบเหลียงเจ้าฮกเทนแซโอมนโมตีจังองกอสักโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนะมัสมันตะพุทธนังหาหาหาสุตนุสวหาโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนะมัสมันตะพุทธนังหาหาสุตนุสวหาโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนะมัสมันตะพุทธนังหาหาสุตนุสวหาโอม นะโมตีจังองค์กอสัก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 โอม เราก็จะไปที่หน้าเมรุ ขอคณะพี่เลี้ยงพระอาจารย์ช่วยจัดสามเณร เราก็จะเป็นตัวยู ตัวยู ไปเลย เอาเป็นแถวป่ะ ลุกเป็นแถวอ่ะ ลุกเป็นแถวดีกว่า เราก็จะได้บ่ต้อง แถวเดียวนะครับ แถวเดียว มา แถวเดียว ไกลๆ ไกลๆ หน่อย อยู่ไกลๆ ขอไกลๆ นี้หน่อย ตรงนี้เลย โอเค มา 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 เป็นแถวเดียวนะครับ แถวเดียว นั่งแถวเดียว โอเค มาเลย ใช่ ใช่ เณร พระพี่เลี้ยงด้วย มา พระพี่เลี้ยง ร่วมด้วย มา ห่างๆ ห่างๆ ประมาณ 1 วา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 นะ เอาอยู่นี่เลย ผมอยู่ตรงนี้เลย ไม่เป็นไร อะไร พระพี่เลี้ยงเหมือนกัน พวกเหมือนกัน พระพี่เลี้ยงเหมือนกัน มา ขยับ ขยับมาทางนี้ ขยับมาต่อ ต่อเลย มาต่อนี้
วาแขน วาแขน วาแขน
วาแขน วาเลย วา
จับมือกับไอ้หางที่ไหนเนาะ
เอาเป็น
ไม่ต้องเข้าใกล้
จับมือ จับมือด้วยกัน
คนละ 1 วา 1 วา 1 วา อันนี้เหมือน 1 วา 1 วา 1 วา 1
กว้างๆ หน่อย กว้างๆ หน่อย ให้หน่อย มาให้หน่อย มาให้หน่อย ขยับ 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 พี่เลี้ยงดูหน่อย พี่เลี้ยง ถอยไป ถอยไป
ถอยอีก ถอยอีก
อย่างนี้ดิ กางแขนอย่างนี้ดิ กางแขน กางแขน
มาทีหลัง ไปต่อแถวเลย
กางแขน
เดี๋ยวโค้ง โค้ง โค้งมาเป็นตัวยู โค้งมาเป็นตัวยู
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตรงนี้ ตรงนี้ยังบ่เสร็จเลยนี่ ความหิวกระหาย และดับแห่งพิษภัยนรกภูมิ นะโม ตี้จังองค์พอสัก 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 นะโม ตี้จังองค์พอสัก
ภูตผีปีศาจ ยักษ์มารทั้งหลาย
โปรดมารับ
ผีที่ไม่สามารถ
กินอาหารได้ตามปกติ บาปหนาที่ต้องอาญา และดับความหิวโหยกระหาย และดับพิษภัยแห่งนรก ขอเชิญมารับอาหาร ข้าวทิพย์ น้ำทิพย์ ด้วยเทอญ พระอาจารย์เล่าปะมา โปรยให้แก่ผีแบ่งออกมาหน่อยหนึ่งเนอะให้โปรย ปืนขึ้นไปข้างบนนะ ผีที่อยู่ตามท้องฟ้าอากาศ ว่าตามผี ที่อยู่
ผี
ตามท้องฟ้าอากาศ
ตามท้องฟ้าอากาศ
ต่อไปผีที่อยู่ตามพื้นดิน
ผีที่อยู่ตามพื้นดิน
ผีที่อยู่ตามทิศทั้งสี่ ทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ทิศใต้
ทิศใต้
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก
ผีที่อยู่ตามภูเขายอดดอยต่างๆ ผีที่อยู่ตามน้ำใต้บาดาล ทุกคนให้ครบสมบูรณ์ทั้งหมดเลย สาธุ ขอพี่เลี้ยงช่วยไปนำ น้ำที่อยู่หน้าพระเมื่อกี้
น้ำ
มารับ น้ำทิพย์ จากพระโพธิสัตว์ ตีจังอวง พอสัก สาธุ ต้องพระพี่เลี้ยงแกะแล้วก็แจกคนละขวดครับแจกคนละขวดเลย ใช่ แจกคนละขวด นี่ยังมีอีกพี่เลี้ยงมาช่วยแกะหน่อยมันจะได้เร็วขึ้น นะคนละแพ็คคนละแพ็คแจกเลยคนละแพ็ค ถ้าข้างๆตัวเล็กเปิดไม่เป็นให้คนโตๆเปิดให้ถ้าใครเปิดฝาออกมาเลยเปิดฝาออกมาเลย
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดฝาออกมาเลย ทำไว้ข้างหน้าจับสองมือจับสองมือคล้ายๆพนมมือจับสองมือพนมมือนะ พนมมือที่น้ำไว้ว่าตามอาจารย์นะโม
นะโม
ตีจังอวง พอสัก นะโม ตีจังอวง พอสัก นะโม ตีจังอวง พอสัก นะโม พระมาลัย มหาเถโล มหิทธิกา จะนาลโก นะโม พระมาลัย มหาเถโล มหิทธิกา นารโก นะโม พระมาลัย มหาเถโล มหิทธิกา นารโก ขอบารมี พระโพธิสัตว์ ตีจังอวง และพระมาลัย โปรดโลก เสกน้ำทิพย์ ให้แก่ผี สัมภเวสี โปรดมารับน้ำทิพย์ นี้ด้วยเทอญ สาธุ เนาะ
สาธ
ให้เรา
ุ
นี่เนาะ รับน้ำทิพย์ จากพระโพธิสัตว์ ตีจังอวง และพระมาลัย โปรดโลก สาธุ ให้หมดเลย เทให้ครบเทให้ครบให้หมดสมบูรณ์แล้วก็เก็บขวดนี้ไว้เก็บขวดนี้ไว้ โอเคสาธุทุกคนสาธุ3 ครั้งสาธุสาธุสาธุ พระมาลัยเข้าใจอยู่พระมาลัยเข้าใจแต่ท่านอยู่ประเทศอะไร เดี๋ยว เอามือลง เอามือลงอาจารย์เป่านกหวีดแล้วถึงจะยกมือขึ้นนะเอามือลงก่อนมือลงมือลงมือลงให้เสมอภาคกัน อินเดีย อินเดีย ศรีลังกาศรีลังกาศรีลังกาพี่เลี้ยงนะศรีลังกาสาธุตบมือให้พี่เลี้ยงหน่อยตบมือให้พี่เลี้ยงหน่อยจำได้ อาจารย์บอกแล้ว คำถามมันจะอยู่ที่อาจารย์สอนต่อไปเป็นคุยนะคุยนี่เมตตามหานิยมนะ ใครมีแฟนนี่ ใครมีแฟนแฟนโกรธแฟนเกลียดนี่แฟนรักนะอันเนี้ยท่องคาถานี่แฟนรักเลย ฮะจะยังไงแค่พนมมือเนี่ยอธิษฐานก็ได้เลย ใช่ คำถามถัดไปถามว่า ปัจจุบันการสำคัญที่สุดเนาะอดีตเอาไว้เป็น บทเรียนเพื่อที่แก้ไข อนาคต <laughs> โอ้ไม่ครั้งหนึ่งเอาต้องถูกเอาไปปีเรียกนี้ต้องอนาคต
เป็นเส้นทางบวก
เป็นเส้นทางบวกไม่ใช่นะครับเป็นเส้นทางบวก คิดให้เต็มเต็มกัน คิดบวกมันถูกอยู่แต่ยังไม่เต็ม นี่เขายก อนาคต
อนาคตเป็นความหวังที่ทำให้เราคิดบวกครับ
อ๋อ อนาคตเป็นความหวังอันนี้ก็เต็มอยู่แต่ว่า ถ้าเต็มอาจารย์ตบมือนะครับตบมือหน่อย อนาคตเราเป็นความหวังจริงๆนะอนาคตคือสิ่งที่ให้หวังไปทางบวกต้องมีบวกด้วยนะ
อ๋อกราบสติปัฏฐานสี่ใครทำได้บ้างยกมือ อ๋อคนไหนก่อน
เน้นภาคฤดูร้อนนะ
อ๋อภาคฤดูร้อน ใครทำได้ กราบสติปัฏฐานสี่เอามาทำให้ดู เอาคนไหนมาเอาคนโน้นมาก่อนเอากราบสติปัฏฐานสี่ เอา มีท่าทางด้วยเอามือวางที่ไหนตรงแรก อ๋อดูนะเพื่อนๆหันหน้าไปทางเพื่อนไหมหันหน้าไปทางเพื่อนให้เพื่อนดู อ้าวมือขวาอยู่ตรงไหนมือซ้ายอยู่ตรงไหนเอากราบเริ่มเลยลูก อ้าว อ้าว ว่าดังๆเลยเอา ครั้งแรกคือ
พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ โยกหนอโยกหนอโยกหนอ ถูกหนอถูกหนอ พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ โยกหนอโยกหนอโยกหนอ ถูกหนอถูกหนอ ถูกหนอ ก้มหนอก้มหนอก้มหนอ ลงหนอลงหนอลงหนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ลงหนอลงหนอลงหนอถูกหนอถูกหนอถูกหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ ก้มหนอก้มหนอก้มหนอ
เอาครั้งแรกว่า
พุท
พุทโธ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่เคารพ
พระพุทธเจ้า
และนับถือของข้าพเจ้า
ครั้งที่สองว่า
ธัมโมเม
เฮ้ยสังโฆ
ธรรมพระธรรมเป็นที่พึ่งที่เคารพของ เป็นที่พึ่งที่เคารพ
และนับถือ
และนับถือของข้าพเจ้า
พระสงฆ์
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่เคารพ และนับถือของข้าพเจ้า
อ้าวถูกต้อง สุดยอดเลยจากโรงเรียนไหนนี่จากโรงเรียนไหน โรงเรียนไหนลูก โอ้วัดวิเชษฐ์มานี่